โรงเรียนบ้านดาลบังบด ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลนาดง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน นักเรียน 89 คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหาร โดยนายมงคล ภาคภูมิ ครูสายใจเริ่มรักรำ จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี วิชาเอกภาษาอังกฤษ สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 การจัดการเรียนการสอนในแบบ Active Learning หรือการเรียนรู้เชิงรุกของคุณครูสายใจเริ่มรักรำ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้จากประสบการณ์จริง กระตุ้นให้ผู้เรียนได้ใช้กระบวนการคิด ผู้สอนเปลี่ยนบทบาทเป็นผู้จัดบรรยากาศเชิงบวก สร้างแรงจูงใจให้ผู้เรียนต้องการเรียนรู้ ฝึกให้ผู้เรียนคิดวิเคราะห์ ลงมือปฏิบัติ และสรุปเป็นความรู้ฝังแน่น ซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์ของตน แล้วนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน กำลังสร้างเกมอะไรอยู่คะ
ผมกำลังสร้างระบบสุริยะโลกหมุนครับ
มีขั้นตอนการสร้างยังไงทำให้โลกหมุนได้คะ
เอาโลกมาไว้แล้วก็เอาคำสั่งควบคุม แล้วก็ หมุนไปทางซ้าย หมุนไปทางขวา 10 องศา แล้วก็หมุนไปทางซ้าย 15 องศาครับ
มีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ในสาระการเรียนรู้ที่มีการทดสอบระดับชาติ ศึกษาตัวชี้วัดที่จะออกข้อสอบจาก Test Blueprint ย้อนหลังตั้งแต่เริ่มมีการทดสอบ วางแผนกำหนดการสอน มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อหาความแตกต่างระหว่างบุคคล กิจกรรมที่ 1 กิจกรรม Crossword คำคม AMAT กระตุ้นเซลล์สมอง เพิ่มพลังความคิด เป็นเกมที่ใช้ประโยชน์ด้านภาษา เพิ่มทักษะการคิดวิเคราะห์ รวมไปถึงทักษะการคำนวณ บวกลบคูณหาร เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษใหม่ๆ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัล ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ Crossword ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ปีการศึกษา 2561 และรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ปีการศึกษา 2562 กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมการเรียนรู้แบบแผนผังความคิด เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนออกแบบแผนผังความคิด เพื่อนำเสนอความคิดรวบยอด และความเชื่อมโยงกันของกรอบความคิด โดยการใช้เส้นเป็นตัวเชื่อมโยง ผู้เรียนทำเป็นรายบุคคลหรืองานกลุ่ม แล้วนำเสนอผลงานต่อผู้เรียนอื่น ๆ จากนั้นเปิดโอกาสให้ผู้เรียนคนอื่น ได้ซักถามและแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้แบบร่วมมือ ผู้เรียนได้ร่วมกันคิดทุกคน เกิดการระดมความคิด นำข้อมูลที่ได้มาพิจารณาร่วมกัน เพื่อประเมินคำตอบที่เหมาะสมที่สุด เป็นการส่งเสริมให้ช่วยกันคิดหาข้อมูลให้มาก วิเคราะห์ และร่วมกันตัดสินใจ
สว่างไหมคะ ไฟสว่างไหมคะ
สว่าง สว่างของอันนี้เฉย
แล้วลองหาวัสดุในห้องของเราซิมีอะไรอีก มาทดสอบ การนำไฟฟ้าของวัสดุ
กิจกรรมที่ 4 กิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการทำงาน เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง จากกิจกรรมเลี้ยงปลาดุก กิจกรรมปลูกผักสวนครัว กิจกรรมร้านค้าโรงเรียน ผู้เรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โดยใช้แอปพลิเคชัน Zoom มีการนำสื่อข้อความ ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว เสียง วิดีโอ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นความสนใจในการเรียนรู้ของผู้เรียนได้เป็นอย่างดี ถังน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง 1.8 เมตร ยาว 2 เมตร สูง 1 เมตร ถ้าใส่น้ำเพียงครึ่งถังจะมีน้ำเท่าไหร่ จากโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างคะ
ถังน้ำทรงสี่เหลี่ยม
กว้าง
1.8 เมตร ยาว 2 เมตร สูง 1
สูง 1 เมตร
ค่ะ แล้วโจทย์ถามหาอะไรคะ
ถ้าใส่น้ำเพียงครึ่ง
เพียงครึ่งถังจะมีน้ำเท่าไหร่
นักเรียนมีวิธีคิดหาคำตอบ คำถามข้อนี้อย่างไรคะ
กว้าง
คูณยาว
คูณยาวคูณสูง แล้วนำไปหารสอง
ค่ะ สูตรคือกว้างคูณยาวคูณสูง นั่นคือน้ำหนึ่งถัง แล้วโจทย์เขาถามหาเพียงแค่ครึ่งถัง นักเรียนก็เลยเอา2มาหารถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
มีการวัดผลและประเมินผลผู้เรียน จากการสังเกต การสัมภาษณ์ การตรวจผลงาน และการประเมินภาคปฏิบัติ ใบงาน Live Worksheet การทดสอบผ่าน Google Form การประเมินโดยใช้แฟ้มสะสมผลงาน และการทดสอบ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ส่งผลต่อผู้เรียน มีผลการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET โรงเรียนบ้านดาลบังบด สูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา ในปีการศึกษา 2561 และปีการศึกษา 2562
การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี มาจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู หรือ PLC เพื่อมุ่งเน้นการปฏิบัติการสอนและผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน การอบรมพัฒนาตนเอง การสนับสนุนของผู้บริหารสถานศึกษา และได้รับการนิเทศจากศึกษานิเทศก์ประจำกลุ่มโรงเรียนอย่างใกล้ชิดและสม่ำเสมอ ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย การขับเคลื่อนดังกล่าวจึงประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี จึงขอขอบพระคุณทุกท่านมา ณ โอกาสนี้